Well, you done done me and you bet I felt
Car Corner มุมดีๆ ที่มีแต่เรื่องดีๆ เรื่องรถมือสอง มุมของคนรักรถมือสอง ทั้งซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เราใส่ใจในทุกรายละเอียดของรถมือสอง และลูกค้าคนสำคัญ รถต้องชั้นยอดกับลูกค้าชั้นเยี่ยม ออกรถง่ายๆ เท่าที่คุณคิด อุ่นใจในทุกรายละเอียดที่ Car Corner พร้อมโซน Car Care ที่ Clean Corner มุมล้างรถระดับมาตรฐานกับโปรสุดพิเศษ ล้างรถครบ สาม ครั้ง ล้างฟรี หนึ่ง ครั้ง และโซนกาแฟที่โกปีเดอะคา มุมคลาสสิกของคอกาแฟ กับอีกหนึ่งโปรพิเศษ ดื่มครบ สิบ แก้ว ฟรี หนึ่ง แก้ว มาตรฐานทุกการบริการ อุ่นใจในทุกรายละเอียดเรื่องรถมือสอง และทุกโซนบริการที่ Car Corner ตรงข้ามปากทางเข้าวัดถ้ำเสือ เยื้องบิ๊กซีกระบี่ Car Corner โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หก สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด หก แปด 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 สี่ เก้า เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม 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 แปด หก รถสวย รถดี มีที่ Car Corner
Car Corner.
เจ ดี Pool กระบี่ เราคือบริษัทสร้างสระว่ายน้ำ ออกแบบสระว่ายน้ำ เราสร้างเสร็จภายใน สิบถึงยี่สิบ วัน พร้อมรับประกันโครงสร้างยาวนานถึง สิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นสระประเภท ไอ พี Liner Pool Granite Composite Pool Concrete Pool Tropical Spa Pool และเรายังมีอ่างจากุซี่ ตู้อบซาวน่า สปา และจำหน่ายอุปกรณ์สระว่ายน้ำทุกชนิด เจ ดี Pool มาตรฐานระดับโลก มีมาตรฐานการผลิตและโรงงานระดับสากล เป็นบริษัทรายแรกของประเทศไทย ที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ถึง สองพัน ติดต่อ เจ ดี Pool กระบี่ โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง สาม หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ ดี Pool กระบี่ ตั้งอยู่เลขที่ สิบสอง ถนนมหาราช ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ดี ดอท พูลส์ ดอท คอม เจ ดี Pools World Class Standard ไอ เอส โอ เก้าพัน มาตรฐานสากลระดับโลกที่คุณไว้วางใจ เจ ดี Pools
จี้ออกระบี่เพิร์ลรักกาแฟ ไม่ยากอีกแล้วครับสำหรับการหาของฝากจากเมืองกระบี่ให้ประทับใจ ทั้งความอร่อย ราคาถูกใจ อาหารทะเลแปรรูปราคาถูก ขนมเต้าซ้อ ขนมขบเคี้ยวมากมาย เรามีโรงงานผลิตเอง ต้องยกให้ร้านจี้ออและถ้าหากว่าคุณกำลังนึกถึงและต้องการเครื่องประดับมุกกระบี่เพิร์ลเป็นของฝากที่ประทับใจกับไข่มุกน้ำเค็มแท้ ราคาถูกกว่าท้องตลาดเพราะเรามีฟาร์มเลี้ยงมุกเอง มีใบรับประกัน และอีกมากมายสำหรับเครื่องประดับที่ทำมาจากไข่มุก รอคุณอยู่ที่ร้านกระบี่เพิร์ลและถ้าหากว่าคุณเหนื่อย แวะจิบกาแฟสดสักนิดสิครับ เดินตรงมาเลยที่ร้านรักกาแฟ เรามีกาแฟสดและขนมอร่อยๆ ให้คุณรับประทาน พิเศษของคุณนั่นคือ ฟรีอินเทอร์เน็ตทั้ง สาม ที่นี้ รอคุณอยู่ที่ร้านจี้ออสาขาคลองจิลาดจากสี่แยกคลองจิลาดมุ่งหน้าไปยังอ่าวพระนางเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น อย่าลืมนะครับจี้ออกระบี่เพิร์ลรักกาแฟ รอคุณอยู่ที่ร้านจี้ออสาขาคลองจิลาด
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ หน้าโรงเรียนเทศบาลสามครับ ซึ่งอยู่ตรงสี่แยกช้างนี่ครับผมจะบอกว่าแถวนี้ครับข้างๆซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ครับมีร้านไก่ทอดอยู่ร้านหนึ่งแบบเป็นร้านไก่ทอดที่สุดยอดมากเปิดมานานครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าร้านนี้มีเคล็ดลับอะไรครับตามไปครับ
Were you were fucking that girl next door? What'd you do that for? When you first left me, I didn't know what to say. I never been on my own that way. Just sat by myself all day. I was so lost back then, but with a little help from my friends, I found a light in the tunnel at the end. Now you're calling me up on the phone, so you can have a little wine and a moan. And it's only because you're feeling alone. At first, when I see you cry, it makes me smile. Yeah, it makes me smile. At worst, I feel bad for a while, but then I just smile. I go ahead and smile. Whenever you see me, you say that you want me back, and I tell you it don't mean jack. No, it don't mean jack.
ที่แต่พอถอดไปตัวเดียวก็ดำใช่ไหมเพราะว่าถอดไปสุดท้ายนะ
ดำดำแป๊บเดียว เพราะว่ามันก็
มินมินมันพายดำไหม
มินป่าดำไม้แต่น้ำมันนี่ก็ไว้ต่อเตียงช่องกลางตอนนั้น แต่ก็โกนต่อตัง
เลยถึงพอประมาณนะนะ
ครับตอนนี้ผมกับก็อยู่กับเจ้าของร้านโกล้านนะครับ สวัสดีครับโกล้านครับ
สวัสดีครับ
เอ่ออยากจะทราบว่าก่อนที่จะมาเปิดที่นี่ไปเปิดขายที่ไหนก่อนไหมครับร้านไก่ทอดนี้ครับ
เปิดขายหัวควรมาตั้งครับขายขนมจีนจีนุย
ผมมาตั้ง อ๋อครับเป็นขนมจีนไก่ทอดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับ แล้วเคล็ดลับของไก่ทอดคืออะไรครับ
ครับมิ้นครับครับกับน้ำมันใหม่ครับ
ขมิ้น อ๋อครับโกล้านครับสูตรไก่ทอดขมิ้นของโกล้านเนี่ยครับขายมาได้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ประมาณสิบแปดปีครับ
แปดปียี่สิบปีได้แล้วครับโอ้โหเป็นสูตรที่ยาวนานมากครับ
ครับครับครับ
เราไปชิมกันดีกว่าว่าสูตรของโกล้านจะอร่อยสมชื่อไหมครับไปครับ
ร้านจีออเบเกอรี่เปิดบริการแล้วที่ร้านของฝากจีออ ขนมเค้กใหม่สดจากเตาทุกวัน รวมถึงคุกกี้เม็ดม่วงหิมพานต์ที่ขึ้นชื่อ ถ้ามาร้านนี้ต้องซื้อเค้กส้มและคุกกี้เป็นของฝากติดมือกลับบ้าน นอกจากนี้เรายังมีอาหารและเครื่องดื่มในรูปแบบหลากหลาย ทั้งอาหารไทยและฝรั่ง พร้อมกับอาหารที่ผสมผสานกลิ่นไอของปักใต้อร่อยๆ ชุดข้าวบวกน้ำพริกกุ้งเสียบ ไข่เจียวกุ้ง บวกซุป สูตรดั้งเดิมของร้านจี้อ เรามีอาหารชุดอาหารจานเดียว แบบอร่อย สะดวกรวดเร็ว และอิ่มท้อง รวมถึงอาหารทานเล่น ขึ้นชื่อที่ต้องชิมก็คือไก่กรอบซอสมะนาว และยำจี้อสูตรเด็ดของร้าน บรรยากาศสบายๆ แอร์เย็นๆ ฟังเพลงเบาๆ และทานเบเกอรี่อร่อยๆ พร้อมด้วยเมนูเครื่องดื่มสุขภาพ มะม่วงปั่นสำหรับคอกาแฟ ลิ้มลอง กาแฟปั่นเม็ดมะม่วง และกาแฟเย็นน้ำผึ้งสดที่เป็นสูตรลับเฉพาะร้านเราเท่านั้น ร้านจี้อเบเกอรี่ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
นี่ครับก็เป็นไก่ที่เพิ่งขึ้นจากกระทะเมื่อกี้ครับสดๆร้อนๆเลย เรามาชิมกันดีกว่าว่าจะอร่อยขนาดไหนครับ
When you first left me, I was wanting
เหลืองขมิ้นเลยอะโอ้น่ากินครับ
that girl next door. What'd you do that for? When you first left me, I didn't know what to say. I never been on my own that way. Just sat by myself all day. I was so lost back then, but with a little help from my friends, I found a light in the tunnel at the end.
นี่ครับโอ้โหเมื่อกี้ก็กินหนังไก่ก็อร่อยนะนี่ถ้ากินแบบเนื้อหนังอะข้าวเหนียวพร้อมกันนี่จะขนาดไหนครับ สดๆร้อนๆเลยครับนี่ไก่ กันเองนะครับโอ้โห เอาเลยเอาเลย ไม่ใช่เฉพาะไก่ครับข้าวเหนียวก็นุ่มอย่างนี้นะข้าวเหนียว
At worst, I feel bad for a while, but then I just smile. I go ahead and smile.
Whenever you see me, you say that you want me back, and I tell you it don't mean jack. No, it don't mean jack.
ครับรสรสชาติของไก่โกล้านนี่แบบอร่อยสมชื่อครับโกล้านครับ เวลาเปิดเวลาปิดของร้านนี่กี่โมงครับ
เปิดเวลาตีสิบสองครึ่งครับ
สองครึ่งครับตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงครึ่ง
ถึงกี่โมงครับ
ถึงห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครับมีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีวันหยุดครับอ๋อหยุดหยุดต้องเข้าพรรษาเลยก็จะหยุด
ผมไม่เป็น อ๋อเข้าพรรษานะครับเออโกล้านอยากจะฝากอะไรทางท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับหรือว่าลูกค้าประจำทางบ้านที่ดูรายการนี้อยู่ครับ
ก็มารับประทานได้นะครับ
<laughs> ไม่ผิดหวังนะครับ
สมาชิกไม่ไม่ผิดหวังครับ
สุดยอดครับโอ้โหสำหรับเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันเทปหน้าว่าเราจะพาไปหลอยที่ไหนครับ สวัสดีครับ
ครับ
Yeah, it makes me smile. Yeah, it makes me smile. At worst, I feel bad for a while, but then I just smile. I go ahead and smile.